สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ ค่ะพวกเราก็มาจากเอ่อเป็นตัวแทนนักศึกษาของกสศตรังค่ะวันนี้จะมาสัมภาษณ์ เอ่อร้านวลินลดานวดเพื่อสุขภาพค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็พี่ก็ก็แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่กิ๊กนะคะ เป็นเจ้าของร้านวรินลดานวดเพื่อสุขภาพ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดตรังใช่ไหมคะ คำถามที่สองคืออะไรคะ
ค่ะก็อยากถามว่าประวัติความเป็นมาของร้านเนี่ย เอ่อพี่พี่กิ๊ฟสามารถเล่าคร่าวๆได้ได้ได้มาเลย
ได้ค่ะ เดิมทีร้านตรงเนี้ยเป็นบ้านของพี่กิ๊กพี่กิ๊กเปิดเป็นร้านสังฆภัณฑ์ ค่ะแล้วหลังจากนั้นคุณแม่ก็ป่วยเป็นมะเร็งพี่กิ๊กก็เลยได้ไปศึกษาเกี่ยวกับการนวดแต่ระหว่างนั้นพี่เปิดร้านสังฆภัณฑ์ด้วยแล้วไปเรียนนวดด้วยพี่กิ๊กก็เลยทราบว่าการนวดกดจุดบางจุดมันสามารถทำให้มะเร็งกระจาย ไปสู่ ตรงอื่นได้ ค่ะแล้วหลังจากนั้นคุณแม่พี่ก็เสียไปแล้วก็ พี่ก็เลยปิดกิจการ สังฆภัณฑ์ แล้วก็เลยพยายามหาธุรกิจใหม่ที่จะทำเพิ่มขึ้นนอกจากธุรกิจที่พี่กิ๊กมีอยู่อะค่ะก็เลยเปิดเป็นร้านนวด จุดประสงค์ก็คือเนี่ยค่ะเพื่อที่จะได้ดูแลลูกค้าได้ช่วยเหลือหรือว่าได้ให้คนรอบข้างได้มีงานทำได้มาทำที่ร้านได้โดยจุดประสงค์หลักของที่นี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่กิ๊กมีกลยุทธ์ในการบริหารร้านยังไงบ้างคะ
กลยุทธ์ของพี่จริงๆพี่ก็ใช้กลยุทธ์จากที่พี่ทำอยู่โดยทั่วไปอะค่ะหมายถึง พี่ใจใจพี่ต้องการอะไรอะค่ะพี่ก็จะเอาสิ่งนั้นนะมอบให้กับผู้รับ หมายถึงพี่ต้องการความสบาย พี่ก็จะเอาสิ่งนั้นให้กับผู้รับพี่ต้องการความอบอุ่นความปลอดภัยหรืออะไรก็ตามพี่ก็จะพยายามทำให้ลูกค้าพี่ได้รับสิ่งที่พี่ต้องการ ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติคะ
ตอนนี้มีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ
แล้วก็จุดเด่นของธุรกิจ ที่ทำให้ลูกค้ามาใช้บริการคืออะไรคะ
จุดเด่นเหรอคะ จุดเด่นของธุรกิจที่ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการ พี่มองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของร้านพี่อะค่ะลูกค้าที่มาใช้บริการในครั้งแรกก็กลับมาหาพวกเราทุกครั้งเพราะหนึ่งด้วยความที่เราใช้ใจรักษา เราใช้ใจแลกใจเรามองลูกค้าว่าไม่ใช่คือลูกค้าเรามองว่าเราคือหมอคนหนึ่งที่รักษาให้เขาได้รับสิ่งตรงนั้นที่เราตั้งใจอะค่ะสิ่งไหนที่พี่เรียนมา หรือที่พี่รู้มาไม่ว่าจะเป็น body เป็น anatomy หรือเป็นอะไรก็ตามที่หมอในร้านเรียนมา ทุกคนจะมีใจคือความเป็นหมอหมด คืออยากให้ลูกค้าได้รับความอบอุ่นได้การหายได้การผ่อนคลาย แล้วก็อยากให้เขากลับมาที่ร้านเราเป็นเหมือนบ้านของเขา แล้วก็ให้รู้สึกว่าที่เนี่ยมันเป็นความปลอดภัยที่สุดของเขา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คืออะไรที่เป็นปัจจัยในความสำเร็จของร้านร้านนี้ ร้านนี้ได้เกิด
ตอน ตอนตอนนี้พี่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรคือความสำเร็จเพราะพี่เปิดร้านเนี้ยได้ประมาณ ตอนนี้ก็เดือนเดือนกว่าๆเองค่ะพี่ทำธุรกิจอื่นอยู่ด้วยไหมคะแล้วก็พี่ก็เพิ่งมาได้มาได้บริหารร้านเนี้ย ด้วยความที่แบบพี่ชอบจากการนวด พอพี่ไปชอบแล้วพี่ก็ไปเจอร้านนวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยหรือต่างประเทศพี่ก็แค่เอามาประยุกต์ในร้านพี่ แล้วก็เลยเป็นศาสตร์ที่แบบพยายามตกแต่งให้ได้บรรยากาศที่รู้สึกหนึ่งสะอาดอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยก็คือทำอะไรก็ตามในสิ่งที่พี่แบบพี่รู้สึกว่าพี่ต้องการแล้วก็พี่ก็อยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งเหล่านั้นแค่นั้นเองค่ะ
แล้วก็ร้านมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรไหมคะในการ
อุปสรรคหรือปัญหาตอนนี้พี่ยังไม่เจอนะคะ พี่ยังไม่เจอปัญหาแต่พี่ก็อาจถ้าเกิดเป็นเป็นมุมมุมในความเป็นจริงอะถ้าเกิดมองว่าเป็นปัญหาก็อาจจะเป็นมองด้วยความที่แบบ อาจจะมีต่างชาติบางกลุ่มหรือผู้ชายไทยบางกลุ่มเล็งเห็นว่าธุรกิจนวดอะ มันไม่ได้แปลว่านวดอย่างเดียวมันอาจจะแปลว่า more service หมายถึงว่าคุณอาจจะมี option เสริมไหม ร้านพี่จะมีอะไรเพิ่มไหมแต่พี่จะพยายามเคลียร์ให้พวกเขาเข้าใจว่าของพี่อ่ะพี่ไม่มีพี่เป็นร้านที่ขาวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ไม่มีบริการเสริม option เสริมแต่ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาด้วยที่จะต้องการจุดประสงค์แบบนั้นอ่ะพวกเราไม่มีแต่ร้านเราอ่ะคือจรรยาบรรณของคำว่าหมอนำหน้า แม้ว่าจะไม่ใช่คำว่าด็อกเตอร์ที่จบมาแต่เรามีคำว่าหมอนำหน้าทำให้รู้สึกว่าเราคือผู้รักษาเขา ค่ะ เราไม่ใช่เป็น option service เสริมไม่มีค่ะ
ค่ะอยากให้พี่กิ๊ฟฝากร้านหน่อยค่ะว่าอยู่ตรงไหน
ก็ ก็สวัสดีนะคะพี่ก็ขอฝากร้านวลินลดานวดเพื่อสุขภาพตรังไว้ให้กับทุกคนได้ใช้บริการร้านนี้ด้วยค่ะเราตั้งใจเปิดและตั้งใจดูแลทุกท่านจริงๆด้วยใจของเราจริงๆค่ะแต่ถ้าหากสิ่งไหนที่พี่ทำไปแล้วรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจลูกค้าก็อยากให้ลูกค้าแนะนำเพิ่มได้ พี่กิ๊กยินดีทั้งเป็นฝ่ายรับฟังแล้วก็เป็นฝ่ายที่แก้ไขในทุกๆอย่างค่ะ
ต่อไปก็เอ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
งั้นเราก็ไปชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะชมได้ทั้งร้านเลยค่ะชั้นสองก็เปิดเป็นสปาข้างบนดูได้เลยค่ะ